ก็สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้เจอกันกับการให้อาหารเด็กๆนะครับ เย็นนี้ข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกผสมอาหารผสมข้าวโพดนะครับ ให้รุ่นนี้กินนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นลูกของเยียอาชานะครับ นี่ครับ สายเยียนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกของแม่ปฏิวัติฟาร์มนะครับ นี้รอนะครับ ก็รอเช็คนะครับ อันนี้เพิ่งเป็นชุดแรกนะครับที่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นของลูกแม่เยียเขานะครับ แดงจี๊ดเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้น่าจะได้ส่งทางชั้นปู่นะครับ ปู่จะออกเยียแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไงก็เจอกันยามเย็นนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผม สวัสดีครับ